ค่ะสวัสดีแม่ๆตอน สายๆนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราเอาสับปะรดนะคะ มาลงให้พังแม่น้อยนะคะ สับปะรดสวยๆเลยนะคะแม่ๆจ๋า นี่นะคะ สับปะรดกองใหญ่ๆเลย เดี๋ยวแม่ควานพาไปดูพังแม่น้อยกันนะคะ นี่ค่ะเป็นหญ้าของน้องนะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานเอาอาหารมาให้น้องทานด้วยนะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานเอาสับปะรดลงเสร็จก่อนนะคะ พังแม่น้อยนะคะ อายุ 38 ปีนะคะ ที่เป็นควานช้างชรานะคุณตาคำและคุณยายสำลีเลี้ยงนะคะ ควานช้างอายุ 75 ปีนะคะ วันนี้เราก็ได้เอาสับปะรดนะคะ มาแบ่งให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานเอามาให้นะคะ คุณยาย ไปแอบอะไรอยู่หลังต้นไม้มานี่เร็วฟ้ามันนั้นไม่ย่อยนะ น้อยหยาก็ได้
ลอกกาบออกอย่างดีเลยเนี่ยเสื้อสะอาด
ไม่ไงนะ
ลอกกาบออกอย่างดีเลย
คุณตาคุณยายนะคะ เวลาท่านไปเกี่ยวหญ้านะคะ ท่านลอกกาบออกหมดเลยนะคะแม่จ๋าเดี๋ยวนะคะ
สะอาดเรียบร้อย
สะอาดมากเลยนะคะ คุณตาคุณยายนะคะ เมื่อกี้แม่ควานก็ไปหาท่านที่บ้านแต่ไม่เจอนะคะ
น่าจะออกไปเกี่ยวหญ้า
อ้าว น่าจะไปหาเกี่ยวหญ้าเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าท่าน ต้องหาหญ้าเนาะแต่ว่าวันนี้ก็อาหารก็มีสับปะรดกองใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็หญ้าหนึ่งกองนะคะ ท่านน่าจะไปหาหญ้านะคะ แต่บริเวณที่น้องอยู่จะมีร่มเงาของต้นไม้นะคะ จะมีร่มเงาของต้นไม้นะคะ
ไม่แฉะแล้ว
แล้วก็มีทรายนะคะที่แม่ดร.ชยานันท์ท่านได้ให้ นำมาลงให้นะคะ น้องควานนะคะ ก็ได้ปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่แฉะแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีแมลงแล้วนะพ่อเนาะ
ไม่มีเลยไม่มีทุกตัวเลย
ไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าถ้าบริเวณที่น้องอยู่ไม่มีน้ำแฉะ แล้วก็สะอาดแมลงขี้ช้าง
เพราะว่าทรายมันจะดูดซึมเยี่ยวพวกไอ้เนี่ยน้ำมันจะดูดซึมลงล่างหมดเลย
เพราะว่าปกติตอนนั้นที่น้องจะมีน้ำตาไหลนะคะ เพราะว่าเกิดจากบริเวณที่น้องผูกแฉะนะคะทำให้มีแมลงขี้ช้างนะคะ ที่ว่าชอบไปกัดตานะคะ เลยทำให้น้องมีน้ำตาไหลนะคะ ตอนนี้ไม่มีสักตัวเลยนะคะ ไม่มีเลยนะคะแม่แม่จ๋าไม่มีเลยนะคะ โอ้คุณตาแบบลอกกาบออกอย่างสะอาดเลยนะคะ ตัดออกไม่ให้มีกาบที่เป็นกาบแห้งๆเลยนะคะ ที่แม่จ๋าเดี๋ยวแม่ควานพาไปดูน้องใกล้ๆนะคะ แม่ควานขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะแม่แม่จ๋าเดี๋ยวจะได้กลับไปหาลูกชายนะคะ เดี๋ยววันนี้จะ พาลูกชาย
ออกกำลังกาย
เดินออกกำลังกายหาทักทาย น้องๆช้างในหมู่บ้านขุนใจทองด้วยนะคะเพราะวันนี้อากาศดีนะคะ อากาศร่มรื่นนะคะ เดี๋ยวพาลูกชายเราเดินออกกำลังกายหากินหญ้าข้างทางนะคะแม่แม่จ๋า กราบขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆของเรานะคะ ฝากแม่ๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะกราบขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ